หรือคลินิกนะ
โรงพยาบาล
สบายดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างไปเป็นลูกค้าเหรอ
เป็นลูกค้าประจำ
คุณเป็นไงบ้าง feedback โรงพยาบาลสัตว์
บ้านอ่ะ
ขยาย
เป็นไงคะ
เปิดโรงพยาบาลสัตว์
เพิ่งเปิดไปสาขาหนึ่งเปิดใหม่ก็แบบที่แถวฝั่งธน
อ่า
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็แบบว่าช่วงนี้ก็ปลุกปั้นสาขาใหม่อยู่
แต่ตอนนี้เน๋งชินหรือยังกับคำว่าผู้บริหารท่านหนึ่ง
ก็ยังไม่ค่อยชินนะรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าแบบ เราอะสร้างมาจากเล็กๆใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับเราก็ค่อยๆโตค่อยๆก้าวเราก็ยังเป็นเราคนเดิมอยู่อะแต่ว่ามันก็พอบริษัทมันใหญ่ขึ้นอะมันก็
อ่า
แบบว่า <laughs> บางทีลูกบางทีเออใช่บางที
ก็ต้องเออ ตอนนี้
คือแต่ก่อน
ตอนนี้ทำเออ
เราจะโอเคเรามันเป็นนักแสดงใช่ไหมแล้วเราก็แบบเข้ามาบริษัทเงี้ยเราก็จะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับพี่ทุกคนเป็นพี่เราหมด
อ่า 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 เออ
ทีเนี้ยมันจะเริ่มมีคนเรียกเราว่าพี่บ้างแล้ว
เอออ๋อ
หรือแบบว่าเป็นแบบหรือเริ่มเป็นเจ้านายแล้วอะไรเงี้ย มันก็ feeling แปลกๆเหมือนกันแต่ว่าผมก็ยังแบบ ก็คิดว่ายังทำตัวเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ทำหน้าที่หมอกับทำหน้าที่ผู้บริหารไหนมากกว่ากันเวลาเข้าไปออฟฟิศ
ก็ หมอไม่ค่อยได้ลงตรวจเลยช่วงนี้
เออ คือแสดงว่าหลักๆอยู่ที่การเป็นบริหาร
ไปไม่เจอหมอเหรอเจอหมอมาไปอ่ะ
<laughs> ใช่
ทีนี้พอเราต้องมาทำงานบริหารเป็นไงบ้างเน๋งจริงแล้วอ่ะ
ใช่ก็ ปรับตัวเยอะครับก็รู้สึกว่าเหมือนกับ เราก็ต้องคิดภาพรวมมากขึ้น พอแต่ก่อนเราทำงานเป็นหมออย่างเดียวใช่ไหมเราก็ต้องคิดแบบเฮ้ยเคสนี้มีอะไรเราก็เจาะไปเป็นเคสๆอะไรเงี้ยแต่พอแบบ
อ่า
ได้ก้าวเป็นผู้บริหารบ้างแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ต้องมองภาพรวมมากขึ้นต้องมองแบบภาพใหญ่เอ้ยเด็กๆต้องมีความแบบเฮ้ยน้องๆเขาจะอยู่ได้ไหม
อ่า
อะไรเงี้ยเหมือนแบบบางคนก็ต้องเรียกคุยกับรายคนว่าแบบเอ้ย ทางบ้านแบบบ้านมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยบริษัท support อะไรได้บ้างหรือว่าแบบมีปัญหาอะไรเรียกมาคุยส่วนตัวก็เยอะมัน
นี่คือ
จริงๆ
มีเรื่อง
ทำเราต้องทำหน้าที่เลยเหรอ
หมอจริงๆเน๋งต้อง keep look นะจริงๆเพราะเราเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงเฮฮาเราต้อง keep look ไหมว่าเราเป็น look ผู้บริหารท่านหนึ่ง
ไม่
ไม่
คิดว่าไม่นะแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นแบบ
เออ
มันเป็นโหมดที่บางทีแบบเราร่าเริงอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีเรื่องอะไรแบบซีเรียสอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเปลี่ยนไปนิดนึงอ่ะ น้องๆเขาจะเริ่มแบบโอเค
เก่ง
อ่า
อ่ะก็จะเริ่มแบบว่ารู้แล้วว่าพี่เน๋งแบบ อันเนี้ยซีเรียสถ้าแบบซีเรียสเราก็จะซีเรียสซีเรียสจริงอะไรเงี้ยแต่
อ่า
อ่า
ถ้าปกติเราก็จะเฮฮาเหมือนเดิมก็แบบจริงๆก็ผมว่าจะน่าจะเป็นสายแบบรับฟังมากกว่าแบบเวลาแบบเหมือนกับ น้องๆมีปัญหาอะไรการทำงานอะไรเงี้ย
คอย support ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็แบบก็อาจจะแบบว่ามาปรึกษาเราแบบว่าเออหนูมีเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแบบมีทางออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ให้คำแนะนำได้เท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
อ่า
อย่าง
นี่เด็กว่า
เวลาลูกค้ามาใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ แบบแม่ของน้องน้อง
น้องหมา
น้องน้องหมาอย่างเงี้ยเขามีแซวไหมแบบหมอหล่ออะไรอย่างเงี้ยคุณ
มีแอลมามีแอลป่ะมาแอลหมอมา
เออเขามีแอลคุณไหม
ไม่หรอก
เออ
มันเป็นพี่พี่จะแอลไหมล่ะ
ไม่เอา แอล
แอล
แล้วปกติไม่เจอเหรอไม่เจอ
พวกพี่เป็นคนตรงค่ะ
ไม่แต่ว่าลูกเราป่วยอยู่นะ
นี่ไงพามาสาขาเนี่ย
แอล เราอาจจะใช้น้องเป็น
เป็นสะพานเป็น
ข้ออ้าง
ในการดิวกับหมอ
เออ
อันนี้เราส่วนตัวแล้วแหละ
จริงๆคิดว่าด้วยหน้าตาเรามันมีผลต่อการที่ลูกค้าจะตัดสินใจในการไปรักษาไหม
ใช่ในการไปใช้บริการไง
ไม่มันต้องขึ้นอยู่กับตัวน้องสิว่าน้อง
อ่า
อ่า
ป่วยต้องมันก็ต้องรักษาถูกไหมล่ะ
แต่มันก็มีโรงพยาบาลหลาย
อ่า
แต่ถ้าเกิดก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยินดี
โรงพยาบาลไงคุณ
มันมีแบบเคสแบบว่าลูกค้ามา
ดี
request จะต้องเจอหมอเน๋งให้ได้บ้างไหม
ก็มีเอ้ยเอา ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปที่สาขากันแล้วก็แบบบอกน้องไว้ว่าแบบหมอเน๋งเข้าวันไหนอะ
มีไหม เออ
อ๋
อ่
และ
อ
า
คำตอบที่ได้ก็คือ
ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
ใช่ใช่แต่ว่าก็แบบ ช่วงนี้ก็แบบว่าไม่ได้ลงตรวจเองแต่ว่าก็เข้าไปตรวจสาขาแบบบ่อยๆเรื่อยๆก็แบบ
อ่า
อ่า
สาขาละวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบใครแจ็คพอตก็เจออะไรเงี้ย
อ่า
เอา
จะบอก
เอาจริงช่วงนี้เน่งผันตัวแบบดูแลธุรกิจเต็มตัวปะ
ธุรกิจเต็มที่แล้วงานละครอ่ะ
ไม่นะเคยช่วงนี้คือเน๋งอะเพิ่งปิดกล้องไป2เรื่องใช่ไหมก็มีดวงใจจอมกระบี่กับเรื่อง Good Doctor ที่มันปิดพร้อมๆกันแล้ว
อ่า
ตอนนั้นเปิดพร้อมกันแล้วก็ปิดพร้อมกัน คือช่วงนี้มันก็เลยเป็น period ที่แบบรู้สึกว่า เราอาจจะได้ถอยมาพักผ่อนสักแป๊บนึงเพราะว่าเราทำงานหนักมากช่วงก่อนอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสแบบว่าก็ มาดูแลบริหารมากขึ้นใครมาครับเนี่ย
เกาหลีเกาหลี
สาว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 
ก็ได้บริหารมากขึ้นแล้วก็แบบมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นก็แบบไป
เออ
recharge แบตอะไรแบบไปเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย
เออ
ไม่งั้นถามว่าที่เปิดมามันเริ่มคืนทุนยัง ที่เปิดไปอ่ะแล้วเงินเริ่มแบบว่า
ลงเงินที่ลงไปคืนทุนบ้างยัง
เริ่มทำให้เรายิ้มยัง
คือตอนนี้เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นแล้ว มันเป็นความรับผิดชอบมากกว่าแบบเป็นภาระหน้าที่อ่ะคือตอนนี้
อ่า
กลายเป็นว่าแต่ก่อนอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าโอเคพนักงานเราไม่เยอะใช่ไหมเราก็จะแบบเฮ้ยก็เนี่ยแหละกำไรก็โอเคดี happy ตอนนี้คือแบบ คือมันก็ มันสาขาเยอะมันก็บริษัทมันใหญ่ขึ้นจริงแต่ว่าเราก็มีแบบภาระเยอะด้วย
อ่า
อะไรเงี้ยรายจ่ายก็เยอะแบบพนักงานน้องๆก็ต้องดูอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
แล้วเป็น
มันก็มีความเครียดในอีกแบบนึง
ไปตามที่เราตั้งเป้าหรือตั้งใจไว้ไหมว่าเฮ้ยต้องคืน
ภาพในหัวที่คิดไว้มันต้องเป็นอย่างนี้หรือว่า
ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรคืออนาคตต่อไปผมก็มีแบบ plan ไว้แหละว่าแบบบริษัทจะเดินไปในทางไหนแล้วก็แบบหรือว่าโรงพยาบาล เครือข่ายเราจะแบบเดินไปทางไหนอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่แบบรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายามแบบ ทำต่อๆไปเรื่อยๆ
อ่ะแล้วตั้งเป้าว่าคืนทุนเมื่อไหร่
เป้าหมายสูงสุด
คืนทุนเหรอ
อยาก
คืนทุน
คืนไปนานแล้ว
แต่เป้าหมายสูงสุดของเราจะยังไง
คุยอะไรเนี่ย
เออ
เป้าหมายสูงสุดของเราจะยังไงจะตั้งเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยไหมหรือว่าจะเป็นเครือข่ายไปเรื่อยๆ
เออเอาสิ อันนี้ก็ครบวงจรแล้วปะ
หมายถึงว่าเป้า
ก็ใช่คือผมอะมี คือผมอะยังไม่ ยังทำเป้าหมายแบบสูงสุดไม่สำเร็จก็คือแบบเหมือนกับอยากตั้งโรงพยาบาลที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนแบบศูนย์รวมว่าแบบ
ศูนย์รวมอ๋อ
เป็นแบบว่าเป็นพอเรามีฮาโตะอะไรสาขาใช่ไหมเราก็แบบ
เออ อ่า
มันก็จะอยากได้โรงพยาบาลที่เป็น center สักอันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า แต่ใน
อันนี้ก็คือเป็นในนี่อายุ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วทั้งหมดของ
ตอนนี้7ครับ
เจ็ดโอ้โห
ใช่แล้วก็ปีหน้า มกรากุมภาเนี่ยน่าจะเปิดอีก2
เออก็เป็นแปดเก้าจะตั้งใจว่าจะกี่สาขาถึงจะรวมเป็น center ใหญ่สักแห่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ขึ้นอยู่กับทางบอร์ดบริหารด้วยว่าเขาอยากจะไปแค่ไหนอะไรเงี้ย
อันนี้คืออายุน้อยร้อยล้าน
พันล้านแล้วตอนเนี้ย
นี่100 ล้าน
ชอบ
เออ
ไม่
อ่ะแล้วมันทำให้เจอเพื่อนมา
เออ
แก๊งเพื่อนเราที่ต้องไปต่างประเทศที่ต้องไปตะลุยอียิปต์อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสได้ไปไหมอย่างคุณเตอย่างเงี้ย
ไม่เข้าป่า
ได้เจอบ้างไหมหรือว่าไง
คือผมบอกเลยนะผมเจอทุกคนยกเว้นคุณเต
อ่า
อ่ะคุณเตก็เป็นอะไร
เอาทำไมอ่ะเขาไม่มีเวลาให้เราเหรออยู่ดีเขาก็ยุ่งเหรอ็
เขาเป นแบบว่าผู้ยิ่งใหญ่แล้วเขาจะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแต่เราเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะเขาต้องให้เวลากับเราดิ
ไม่ค่อยเจอ
เขาต้องหาเวลามาเจอเราดิเออ
เออ
อ้าวแล้วไปต่อไงอ่ะ
ทำไมถึงไม่ค่อยได้เจอเขาอ่ะ
อ่ะทำไมคุณจะไปทำให้เจอคุณเต
ไม่คือช่วงนี้เขาก็คือก็โทรคุยกันอยู่อัปเดตกันอยู่แบบเขาก็บอกว่าช่วงนี้ก็ถ่ายเยอะ
อ่า
อะไรเงี้ยก็คือมีท้องเสียบ้างมีอะไรบ้างอะไรถ่ายเยอะนิดนึง
เพราะถ่ายเยอะคือไม่ได้ถ่ายละคร
ก็เลยไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
เออเห็นไหมล่ะ
ไม่เขาถ่ายเรื่องไอ้นั่นน่ะเชอรี่เมจิกใช่ไหม
อ๋อ
เขาก็อัปเดตให้ผมฟังอยู่ว่าแบบช่วงนี้มันแบบเหมือนเร่งปิดแล้วก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ย
เออ อ่าแล้วพอไม่ได้เจอกันมันเงียบเงียบหูไปบ้างมะ
ฮะ
หูเราเงียบเงียบไปมะพอไม่ได้เจอกันอ่ะ
ไม่นะเพราะโทรมาแต่ละทีนี่ก็นานอยู่ ก็โทรมาอัปเดตเรื่อยๆช่วงนี้เขาก็อยู่กับพี่นิวไงเขาก็ไม่ค่อยเจอผมหรอก
เออ อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่โทรมาอัปเดตอะไรคุณเตเนี่ยเขาจะบ่นอะไรให้ฟังเป็นอันดับแรก
ไม่เขาเล่าก็พังนะอย่าใช้คำว่าบ่น
เออ
อะไรนะ
เขาบ่นหรือเขาเล่า
เขาเล่าอะไรเป็นอันดับแรกเวลา
อันดับแรกอ่ะเขาก็ไม่คือพวกผมเป็นแบบมันเป็น real relationship ไงคือแบบว่าส่ง reel ตลกๆให้กันอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาโทรมาบ่นเนี่ยก็อยากไปนู่นอยากไปนี่เฮ้ยแบบมีความมีภาพฝันเอาไว้
เออ
เหน่งเราต้องไปเคนยากัน
ฝันไง
ก็
แต่
ฝัน
ไปเคนยาได้ไปยังฟังแพลนยัง
ไม่เพิ่งคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยแต่ว่า
เออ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 
คิดว่าอาจจะอีกสักนานกว่าเขาจะได้ไปอะไรเงี้ยกว่าเขาจะว่างตรงกับเราได้
มันจะลำบากไหมไปกินยา
แต่ยังไม่ล้มนะแผนที่ไปเคนยาเนี่ย
อยากไปอ่ะ
ยังไม่ไปอยู่ยัง plan อยู่
จริงไปจริงๆเนี่ยพร้อมไปเลยนะแต่ว่าเขาไม่ว่างแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เขาเข้าป่าไง
ใช่ใช่ช่วงนี้เข้าป่าเยอะ
เออเข้าป่าเขาดอย
อ่ะ โอเค
อ่ะ
ขอบคุณนะไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก